สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดเบอร์แปดในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเริ่มที่คู่แรกของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ทีมยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาแห่งเยอรมันเปิดบ้านการมาเยือนแนวหน้าลีกเอิงฝรั่งเศสเปแอสเช ซึ่งนัดล่าสุดของปารีสได้พ่ายลีดคาบ้านไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ แถมเนย์ม่าร์ตัวสำคัญยังโดนใบแดงไล่ออกจากสนามสภาพกำลังฟื้นขอแก้ตัวโดยการมาเยือนเสือใต้ทัพบาเยิร์นแต่ว่าบาเยิร์นห้านัดหลังโคตรโหดถล่มปืนกลไม่แพ้ใครเลย ดอร์ทมุนด์ที่พอจะโต้ได้ยังต้องพ่ายไป สี่ ประตูต่อสอง วันนี้บาเยิร์นฟอร์มระห่ำปารีสมาเยือนยังคงหวั่นๆอยู่ แต่วันนี้บาเยิร์นมิวนิกในบ้านน่ากลัวสุดๆครับ เพราะฟอร์มระห่ำเกินห้ามปารีสโดนไล่กลับในค่ำคืนนี้แน่นอนครับผม คือเท่าที่ดูมาในบาเยิร์นเนี่ยระห่ำระห่ำมากจริงๆครับ คือห้านัดหลังเขาไม่แพ้ใครเลยจริงๆเนี่ยเลยทำให้ผมดูแล้วดูอีกว่าบาเยิร์นในค่ำคืนนี้นี่ยังไงต้องไล่ปารีสกลับบ้านไปแน่นอนครับผม คู่ที่สองยูเว่แห่งทัพอิตาลีซีเรียลเอเสือหมอบยูเว่ในบ้านพบกับนาโปลีเสือร้ายไล่ตามยูเว่โดยฟอร์มดุดันทั้งคู่ โดยยูเว่ครองอันดับที่ห้าของตารางลีกส่วนนาโปลีอยู่ที่หกของตาราง ซึ่งกำลังไล่ยูเว่ขึ้นมาติดฟอร์มจัดจ้านทั้งคู่ทางยูเว่ในบ้านอันดับที่ห้าไม่ปล่อยให้แซงง่ายๆหรอกครับถึงนาโปลีจะดูเดือดไล่ตามมาติดๆแต่ยูเว่วันนี้ในบ้านหนักกว่านาโปลีแน่ครับนาโปลีแซงไม่ขึ้นยูเว่หนักกว่าวันนี้เอาใจเชียร์ยูเว่ครับผมสำหรับทีเด็ดเบอร์แปดเนี่ยก็จะบอกแค่สองคู่เท่านี้แหละเพราะว่าให้เยอะไปกว่านี้ก็ไม่น่ารอดวันนี้จะมารอดูการคาดคาดหวังระหว่างยูเว่กับบาเยิร์นมิวนิกอ่าโดยเวลาเตะของสองทีมนี้บาเยิร์นมิวนิกเตะเวลาตีสองของประเทศไทยต่อมายูเว่หรือว่ายูเวนตุสเตะเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าสำหรับทีเด็ดเบอร์แปดในวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ที อี อี เอ็น โอ แปด ได้เลยนะครับ